สวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับถ้าผมจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าโรคอะไรที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดต่อปีก็คงจะหนีไม่พ้นโรคมะเร็งนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วนะฮะต่อปีตอนนี้ก็ประมาณกว่า5 0,000คนที่จะต้องสังเวชชีวิตกับโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการทางการแพทย์ต่างๆก็พยายามที่จะหาทางรักษาโรคมะเร็งต่างๆที่เกิดขึ้นในคนนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งทางเลือก ให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบข้อมูลนะครับก็คืองาดํา โดยเฉพาะสารเซสซินีนที่อยู่ในงานดำนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้นอกเหนือจากมะเร็งนะครับเรื่องของข้อเสื่อมข้ออักเสบกรูกพุนก็สามารถที่จะช่วยด้วยนะครับคำคืนนี้ผมเลยไปพูดคุยนะกับนักวิจัยงาดำโดยเฉพาะเลยนะครับมาฟังท่านดูนะมาฟังข้อมูลดูนะครับว่าอาจารย์พูดแล้วมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนและมันช่วยได้จริงหรือไม่นะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับไปพบกับรองศาสตราจารย์ดรปรัชญา คงทวีเลิศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณตินครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการขยายข่าวนะครับคำถามแรกฮะอาจารย์ครับงานดำนี่มันรักษามะเร็งได้เหละฮะก็ผมจะตอบคําถามคาถามนี้ผมก็ต้องขออนุญาตถามกลับไปว่ามีอะไรยักสามมะเร็งได้บ้างมีอะไรรักษามะเร็งได้บ้างนี่ก็มีเท่าที่ผมทราบแต่ไม่รู้จริงหรือไม่นะก็มีพวก ถังเช่าพวกอะไรนี้บา้าไม่มีอะไรตอนนี้เราแทบจะไม่มีอะไรรักษาเหลงได้เลยแม้กระทั่งคีมโมรักษาไม่ได้คีมโมบอกว่าหายหแต่ปรากฏว่าก็กลับมาเป็นอีกหายชั่วคราวหายไปบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ก็กลับมาเป็นอีกตัวไม่เจอเชื้อมเร็งแต่มเร็งมือก็กลับมาเป็นอีกแล้วเชื้อสายพันธุ์เดียวกันเลยอตอนนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างวิทยาศาสตร์หลายแหล่เราเจอนกคุณตินนะว่า มันมีลักษณะที่เราเรียกว่า cancer stem cell คือเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็งปัจจุบันเคมีโมแทบจะทุกอย่างเลยครับไปรักษาเซลล์มะเร็งแต่ไม่ได้ไปรักษาตัวไอตัวไอตัวตัวพ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรล่ะตัว cancer stem ต้นกําเนิดต้นกําเนิดเซลล์มะเร็งน่าสนใจไหมคุณคุณคุณลองไปคุณลองคิดดีๆแล้วคุณไปถามคําถามนี้กับแพทย์ มีแพทย์คนไหนบ้างที่บอกว่าคีมโมเสร็จแล้วรักมะเร็งจะหายไม่มีใครก้ายืนยันไม่มีใครก้ายืนยันตอนนี้ก็มีลักษณะของการรักษามะเร็งที่ให้ใกล้เคียงกับการหายมากที่สุดอันที่หนึ่งคือการผ่าตัดครับเจอก้อนก็ตัดมันออกตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยแต่เราก็ไม่ได้ ตัดในระดับเซลล์นะคือตอนนี้เราต้องพูดกันระดับโมเลกุลระดับเซลล์ลงไปเลยอันนี้หนึ่งก็ตัดมันออก<ฆ>อันที่สองมันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่าก็ฉายแสงมันเอาสารเอาลังสีฉายฉายฉาย,ายเป็นคอก็ฉายที่คอเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองตัวก็วะจะดำเลยม<ฆ>ันมันเบิร์นอันที่สามคือการใช้คีโมีเคมนี้ฉีดกับกินเป็นสารเคมีเป<ฆ>็นสารเคมี เซล์ตัวไหนที่มันแบ่งตัวเยอะๆที่มันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆจริงๆแล้วเซลมะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลของเราเองนี่แหละแล้วมันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆไอสารตัวนี้มันก็จะไปฆ่าเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆแต่ตอนนี้เซล์ที่เซลดีที่มันแบ่งตัวมันก็มีกป็นการระดมผมเลยร่วงผมร่วงคิ้วร่วงวิกไปหมดเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือไซ d e e f ฟ e c t ของเคมีบครับ หนึส,อ,สอันที่สก็คือเขาเรียกว่าเป็นใช้หลายๆอย่างประกอบกันใช้ทาเคเต์การะปีใช้อ<ะ>ิโมโนทาราปีใช้สารที่ร่างกายเรามีแต่มันน้อยมันสร้างน้อยเขาก็เอาออกมานอกห้องแลบแล้วก็เอามาใส่ในห้องแลบแล้วก็สร้างมันเยอะๆแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในร่างกายานะฮะก็น่าสนใจ อันสุดท้ายเลยไม่มีความหวังอะไรแล้ว,ลวก็คือเขาเรียกว่าเ Altern อ alternative medicine ทางเลือกทางเลือกสุดท้ายหมอบอกว่ากลับไปที่บ้านเถอะไปจัดการไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เราเจอเคสแบบนี้เยอะมากนะฮะเช่นคุณเพียงไกรม,มีก้อนมะเร็งที่คอเยอะใหญ่มากมมผมก็เขาเล่าให้ผมฟังบอกหมอบอกว่าไปจัดการชีวิตประมาณ3เดือนอ ก็ต้องอยู่กับก้อนมะเร็งก้อนนี้เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับอยู่เป็นเดือนๆจนกต้องเพื่อนๆจัดเลี้ยงน้ําชาให้เลี้ยงน้ําชาให้คืออยากจะหาเงินให้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปใช้ชีวิตบ้านปลายชีวิตแต่ปรากฏว่าก็มีทางเลือกของเราก็คือเจอว่า,าสมาชิกท,ที่ที่ที่แนะนํำศารสกัดงาเนี่ยนะเอาไปให้กินกินไอ้ก้อนนี้มันก็ค่อยยุบลงยุบลงอยู่ปัจจุบันไม่มีเหลือเลย เพราะการกินเขาบอกเขาบอกเขาบอกเป็นอย่างนั้นแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะฮะผมเชื่อว่าผลจากการรักษาแต่เดิมมันมีผลมันมีผลอยู่บ้างแล้วนะครับแล้วตัวนี้เข้าไปเสริมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปถึงว่าทําไมผมถึงมีความมั่นใจว่ามันเข้าไปเสริมได้เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง๋อแน่นอนไซเอนซ์มันอธิบายได้อธิบายได้ทั้งหมด ก้อนที่มันยุบลงผมถามบอกพี่ียงไอ้ไอ้ก้อนนี้ยหนักเท่าไหร่หมอตัดทิ้งไปเลยเขาบอกว่าเนี่ยมันแตกแตกนั่นเป๊ะแป๊ะแล้วก็ก้อนมันก็เล็กลงเล็กลงแล้วหายไปน่าสนใจนะมก้อนใหญ่มากบอลเะยใหญ่มากอ่ะแล้วก็มันก็หายไปหายไปหายไปทั้้งนีายขบวนการขบวนการตรงนี้น่าสนใจมากคือขบวนการที่แม้กระทั่งในวงการของการวิจัยเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยนะเขาเขาคิดกันก็คือมะเร็งนี่มันเก่ง เก่งคือหมายความว่ามันมันพอมันพอมันโตใหญ่โตปุ๊บมันต้องการอาหารเยอะใช่ไหมครับมันมันปล่อยสารตัวหนึ่งไปกระตุ้นเส้นเลือดเส้นเลือดที่อยู่คข้างๆกให้งอกเส้นเลือดมาที่ตัวมันฟังตรงนี้ดีๆนะน่าสนใจมากพอก้อนมันเล็กแล้วมันค่อยๆใหญ่ปุ๊บมันก็กินอาหารเยอะมันก็ค่อยๆปล่อยสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า v e g f คือ vascular endothelial growth factor ส่งไปแล้วก็เส้นเลือดที่ใกล้ๆมันก็งอกงอกงอกเหมือนกับทาถนนมหามัน่ะเหมือนกับเราไปอยู่ในป่าเราต้องทาเส้นทางเอาอาหารการกินเอาออกซิเจนเอาเลือดไปให้มันกินเหมือนก็โตโตโตขึ้นเทคโนโลยีตรงนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องตัดเส้นทางมันไม่ให้ไปเลี้ยงมันไม่ให้ไปเลี้ยงมันคือไม่ให้มีกระบวนการ แองจิโ e เจ s esis, หรือขบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดขึ้นเพื่อที่จะไปเลี้ยงมันเพื่อที่จะไปเลี้ยงมัน,ต,ต,นตัดตรงนั้นตัดตรงนั้นตรงนี้ผมสนใจมากเพราะว่าได้มีการศึกษาในหลอดทดลองบ้างแล้วแล้วบอกว่าสารสกัดเซซามินจากงานเนี่ย <ฮะ S 2> มันทำให้ให้ให้เซลล์ที่มันมูฟอะเซลล์ที่มันมูฟคือหมายความว่า,วาก่อนที่มันจะทำเป็นหลอดเลือดขึ้นมาเซ <ฮะ S 2> ลล์มันต้องไปรวมตัวกัน <ฮะ S 2> มันต้องมีกระบวนการอะไรหลายอย่างเราศึกษาหมดละนะฮะ,ะอันนี้ เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะลองแสดงให้เห็นในภาพของชีวิตเราก็เลยไปเอาไข่ฟักอฮะไข่ฟักเป็นตัวฮะ uh huh. คือไข่ที่มันมีสองอย่างไข่ไข่ที่เรามาทําไข่เจียวครก็ uh huh. คือเขาเรียกไข่ลม uh huh. กับไข่ฟักก็คือเดี๋ยวต่อไปมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ย uh huh. ลกวเจ็ดเจ็ดแปดวันเรามาส่องส่องไฟดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการงอกของเส้นเลือด เราดูดน้ำจากไข่ฟักออกจำนวนหนึ่งแล้วใส่สารที่มะเร็งมันผลิตขึ้นมาเข้าไปเปรียบเทียบกับไอตัวที่ไม่ได้ใส่ฮะปรากฏว่าเส้นเลือดมันงอกจริงๆมันมอกเยอะขึ้นจริงๆไอจากก้องมะเร็งนี่แหละจากไอ จากไอไอสารไม่จากสารที่ที่อะไรล่ะที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเราไม่ได้ใส่เซลล์มะเร็งนะแต่ใส่สารที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะสร้างถนนเส้นเลือดต่างๆใส่เข้าไปในไข่ฟักใส่เข้าไปในไข่ฟักพอเอามาส่องกล้องดูเปรียบเทียบกับตัวแรกปรากฏว่าโอ้โหเส้นเลือดมันเพิ่มขึ้นเต็มเลยแต่พอทํากลุ่มที่สามใบที่สามเนี่ยเราเอาสารจากเซลล์มะเร็งใส่ไปด้วยแล้วก็เอาเซนซามินซึ่งเป็นสารสกัดจากงาดำเนี่ย จริงๆแล้วทั้งงานดางาขาวงาแดงมันมีหมดมันมีหมดอ่าใส่เข้าไปปรากฏว่าเส้นเลือดมันกลับมาเหมือนเดิมคือมันไม่สร้างเส้นเลือดใหม่มันก็เลยสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไอ้ก้อนใหญ่ๆเข้าใจใช่ไหมฮะมันไม่มีอาหารกินเนี่ยครับมันก็ค่อยๆยุบมันมันก็ค่อยๆยุบอันที่หนึ่งอันที่สองจากงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผมทําเนี่ยคืองานวิจัยที่ผมลองเอาแคปซูลไปให้คนกิน ัแล้ววัดปริมาณของสารตัวนึงเราเรียกว่าเป็น IL2 IL2 <ะ>เนี่ยที่ออยที่อเมริกาให้การยอมรับเป็นยารักษามะเร็งขั้นสุดท้ายคือคุณหนึ่งสสามไม่ได้แล้วคุณต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดที่ผม,มเล่าให้ฟังฉีดสารตัวนี้เข้าไปแต่โหมันเข็มละแสนสองโอ้โในเมืองไทยนะ,ะเข้าไปแล้ว<ะ>เข็มละแสนสองแล้วต้องฉีดสามเข็ม คนที่เคยฉีดเดินมาหาผมที่ห้องหลักพี่ซื้อให้สามีพี่ใช้อืเข็มละแสนสองจริงค่ะอาจารย์อืปรากฏความคิดของผมก็คือว่าสารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราแล้ว,ลวมันสร้างขึ้นเองออือทําไมเราไม่ใช้อาหารหรือใช้สารอย่างหนึ่งเมื่อเรากินเข้าไปแล้วไอสารตัวนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้สารตัวนี้มันผลิตขึ้นเอง แทนที่จะดูดออกข้างนอกแล้วไปข้างนอกแล้วค่อยฉีดกลับเข้ามาแล้วก็สร้างในร่างกายเราสร้างในร่างกายแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทําในร่างกายเรามันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์มันเหมือนแอร์คอนดิชันอ่ะเราตั้งไว้25องศาถ้ามากกว่า25มันก็เหลือ25มันจะไม่มีโอเวอร์ดอื์คือมันก็จะเพิ่มเซลล์มะเร็งมันเก่งเซลล์มะเร็งมันเก่งจริงๆริงมันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่าง พอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่าเราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ a n g จิโ e เจ s i ซแล้วเราก็าให้เซลล์ภูมิคุ้มกัน<ช>เขาเรียกว่าเป็นเซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลเล์มะเร็งให้มันทำงานได้เก่งขึ้นซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมีสาร i อ2ซมากขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบายเราเราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียรได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องนั้นสิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอไข่ฟักอย่างเดียวรเราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ภายในเซลล์เลยว่า ไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุน้นไปวนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซสเมีนจริงๆครับซึ่งกลไกนี้เป็น,นกลไกสําคัญคกลไกระดับยาระดับยาแปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์เราทำ,รทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยาทนิพนธ์ของนักสษหรับพิญญโทแล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่ผิดอธิบายได้นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็ง ก็ไปกินงาเยอะๆนี่แหละฮะอาจารย์หรือยังไงครับนั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆนี่แหละฮะอาจารย์หรือยังไงครับเป็นคำเป็นคำถามที่ดีมากถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดด้วยความเคารพนะฮะกินาานี้แบบไม่กิน กินดีกว่าไม่กินผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนก็เป็นขั้นตอนไหนอันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาไหมแต่ตอบคําถามคุณเมื่อกี้นี้ใช่ คือเจ้างาหนหเนี่ยหรือเซสมีเนี่ยข้างในมันมีสารที่มีชื่อว่าเซตัสมินไอตัวนี้แหละฮะที่ <Sesame. S 1> อาจารย์กำลังจะบอกผมกับคุณผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละคือตัวที่มันจะไปช่วยถูกต้องประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองจริงๆแล้วเนี่ยแคปซูลเราไม่ได้ทำจากผงงาอย่างเดียวไม่มีไม่ไม่ใช่มีเซตัสมินอย่างเดียวมันยังมีสารตัวอื่นๆอีกที่ช่วยในลักษณะของแอนตี้ stress, อินฟลามเมชั่นแอนตี้ออกซิเดทีสตรสอะไรล่ะอ,อ,อีกหลายอย่าง เส้นสารในกลุ่มของแอนโกไซยานินจากรำข้าวแบบนี้นะครับ,รบก็เป็นสารที่ช่วยในการกระตุ้นสิ่งต่างๆในร่างกายด้วยแต่ตัวพระเอกจริงๆที่เราทาวิจัยตอนนี้คือเซามินตัวเดียวเพราะเราทาวิจัยเรื่องเซามินเรามีคำอธิบายเรื่องเซส,สมินว่ามีกลไกอย่างไรอันนี้มันถือเป็นยาบ้างมันคือยาหรือว่าไม่ใช่ยา<ช>ครับ,รบเป็นอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เราจะบอกว่าโอเคผมไม่อยากผมไม่อยากจะทํา ผมอยากจะใช้วิชาอิกวิชาหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า n u t r a าซูติคอ n u นูทร u าซูติแปลว่า,วาการใช้อาหารในการดูแลสุขภาพหรือการใช้อาหารเป็นยานู t r a มาจากนิวทียนซูติคอรก็คือเกี่ยวกับยาฟามาซูติคอ,อ,อโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยแล้วผมอยากจะดูถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าคุณดูแลตัวคุณเองด้วยอาหารการกิน ผมเชื่อว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงมากอาจารย์ผมขอ,อกลับมาที่เรื่องของงานกับคนที<า>่อาจจะป่วย<า><า>มะเร็งนี่คือมะเร็งทุกชนิดหรือเปล่าที่งานตรวนี้มันสามารถที่จะไปะช่วยได้ผมไม่ได้ทําในเซลล์มะเร็งทุกชนิดก็จริงแต่กลไกลของมันเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเป็นลักษณะนั้นเนื่องจากเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีลักษณะของกลไกร่วมกัน ยกตัวยอย่างเช่นการที่มันปล่อย v g f ออกมาไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับหรือจะเป็นรังมะเร็งลำไส้หรือว่าจะเป็นมะเร็งปอดอะไรที่ไหนมันก็ปล่อย <คน S 2> กลไกเดียวกัน,นกลไก v g f ออกมาเหมือนกันในการที่มันจะทําให้ a n g i o g e เน s ิ s เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัวงาเอเซซามินเนี่ยก็<อ><อ>จะไปช่วยบล็กอกช่วยช่วยบล็อกไม่ให้มันสร้างถนนยังไม่ใช่แค่นี้นะกลไกของการที่ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการสร้างถนนการสร้างเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันยังไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิด้านทานแล้วเนี่ยมันยังทําให้เซลเล์มะเร็งตายอีกด้วยเซซามินเนี่ยเราเอาเราเอามะเร็งเม็ดเลือดขาวมาแล้วใส่เซซามินบริสุทธิ์เข้าไปปรากฏว่ามันทําให้เซลล์เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่า a พอ p t o s i s a พอ p โทซิสแปลว่าโปรแกรมเซลล์เดสหรือแปลว่าโปรแกรมฆ่าตัวตายเซลล์ทุกเซลเล์ในร่างกายเราถูกโปรแกรมมาให้ตาย เม็ดเลือดแดงร้อยี่สิบวันเม็ดเลือดขาวประมาณสิบวันสิบห้าวันแต่เซลเล์มะเร็งมันไปแก้โปรแกรม <c oughs> โปรแกรมมันไม่ตายมันไปน้ำตาเซลเล์มะเร็งหรือเซลล์ลายที่เราทำการทดลองเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีเราไม่ตายมผมเคยมีเซลเล์เซลล์มะเร็งที่ผมสร้างขึ้นมานะเซลล์มะเร็งกับเซลล์เม็ดเลือดขาวม,ามัมาฟิวกันตั<ะ>้งแต่สมัยผมเรียนวิทย์เอกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองอีส<ะ>ิบ เก้าส <92, S 1> <ะ>ิบสองใช่ไหมยี่สิบกว่าปีสามสิบปีมันยังมันยังเจริญเติบโตอยู่จนทุกวันนี้ย,ยังอยู่ยังอยู่แล้วเอาไปอมาตะด้วยนะเอาไปแช่ในวิทย์อเล็โรเจนมันฟื้นขึ้นมามันก็เป็นเซลล์มะเร็งก <c oughs> มันไม่ตายแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาเซซามินใส่ไปในเซลล์มะเร็งเนื้ลเลือดขาวชนิดเราเรียกว่าเป็น H L 6 0 x t เป็นชื่อนะครับเป็นชื่อเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ลายหรือเซลล์เซลล์เซลล์มะเร็งตัวนี้มันยังไงมันก็ไม่ตาย พอใส่เข้าไปโปรแกรมมันถูกแก้กลับมามันตัวมันเกิดกระบวนการ apoptosis พอถึงเวลาก็ตายเลยเาะนั้นนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลไกของเซซามินเนี่ยไม่ใช่ผมทางานวิจัยคนเดียวนะทั้งทั่วโลกเลยทํางานวิจัยแล้วก็พบจริงๆว่ากลไกเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง anti inflammation anti oxidative stress anti free radical ผมเจอเองว่าไปกระตุ้นภูมิต้านทานมีคนเจอว่าเป็นแอนตี้แอนจิโอเจนซิมีคนบ,บอกว่าเป็นอะพอปโตซิสอินดิวเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่งานวิจัยที่ที่ผมทําคนเดียวแต่มีคนทําเยอะทั่วโลกเยอะมากเข้าไปดูในอเอกสารได้เลย มะเร็งนี่คือต้องเป็นมะเร็งแบบขั้นที่หนึ่งขั้นที่2ขั้นที่3ได้ผลหมดเหมือนกันหมดหรือเปล่าครับมันคือคำถามที่1คําถามที่สองถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งกินกินตัวนี้กินงาไปบ่อยๆมันจะไปป้องกัน <Okay. S 1> การเกิดมะเร็งหรือเปล่านี่คือคําถามสุดท้าย2คําถามครับผมคำถามที่1่ทุกระดับไหมทุกชนิดไหมทุกชนิดไปแล้วใช่ไหมทุกระดับไหมเนี่ยในหลอดทดลองเนี่ยเราไม่มีการแยกแยกแยกขั้น ของของของขั้นสุดท้ายระยะที่1ระยะที่2เราไม่มีในหลอดทดลองมะเร็งก็คือมะเร็งไม่มีขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่1ขั้นที่2เนี่ยมันคือในคนในคนเริ่มเป็นระยะที่1กระจายตัวระยะที่2กระจายตัวไปอวัยวะอื่นๆระยะที่3กระจายไปทั่วตัวระยะที่4อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรายังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นแต่อย่างที่ผมบอกคุณเกียงอย่างเงี้ยคุณเกียงไกลหรือบางคนเป็นมะเร็งเต้านมแบบเนี้ยนะฮะหลายหลายคนเป็น มะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งซึ่งถูกถูกระงับการรักษาแล้ว uh huh. หรือการรักษามาจนถึงกระบวนการสุดท้ายแล้ว uh huh. ยังไม่ยังไม่หาย uh huh. แล้วเราก็มาต่อตรงนี้เข้า uh huh. ไปมันก uh ็แสดงแสดงว่าเป็นส่วนมากระยะสุดท้ายที่ท,ที่ที่เราเจอนะฮะ uh huh. แล้วก็ระยะแรกล่ะโดยขบวนการเนี่ยเรายังไม่ได้ทําในห้องแหละ เหมือนว่าทดสอบทดสอบทดสอบอะไรในะเรายังไ,ได้ทําแต่จากหลอดทดลองเนี่ยเราพบจริงๆอย่างแอนตี้แอ o จ e โ e เ i นสิสเราพบได้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะดูแลได้ค่อนข้างดีถ้าสมมุติว่าเราเป็นระยะแรกเยมันน่าจะง่ายกว่ามาระยะสุดท้ายนะ<อ>มากกว่าระยะสุดท้ายอันสุดท้ายคําถามที่สองแล้วกินแล้วป้องกันได้ไหมเราเขียนข้างกล่องผลิตภัณฑ์นะครับว่าทุกชนิดของอาหารเสริมว่า ไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคได้่อยอก็ฉลาดมากเข้าใจใช่ไหมแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่มันค้านกับสิ่งที่เขียนบนข้างกล่องนะฮะถูกต้องครับถูกต้องนะถูกต้องแลวแล้วอย่างนี้จะยังไงครับแล้วอย่างนี้จะยังไงผมไม่สามารถป้องกันรักษาโรคได้ผมไม่สามารถผมไม่สามารถบอกได้จริงๆท่านผมไม่สามารถ อธิบายได้มากกว่าวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ <ฮะ S 2> ผมก็บอกว่าใครจะมากินเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่สามารถรับรองได้นะว่าคุณกินแล้วคุณจะหายแต่วิทยาศาสตร์ที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ยมันสามารถเกิดในลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อา่านะตอนเดี๋ยวต้นรายการจนถึงตอนนี้สุดท้ายอาจารย์ <ฮะ S 1> ได้พูดไหาะว,ว่ามันรักษามะเร็งได้ผมมยังไม่ได้พูดเลย คุณสังเกตเห็นคุณสังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้พูดเลยว่ารักษามะเร็งได้เพราะว่าคําถามที่ผมถามคุณกลับไปแล้วเกิดมีใครมีใครมีใครับมีใครยืนยันกับผมด้บ้างว่าเขารักษามะเร็งได้ไม่มีไม่มีเพราะท่านอาจารย์ก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่มีไม่แต่กำลังจะบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขากินเนี่ยไม่รู้นะมีโอกาสมีโอกาสดื่กินดื่มเขาไม่กินว่ากันไปว่ากันไปก็ คือผมเป็นคนตรงและเป็นคนที่จะต้องบอกความจริง <ฮะ S 2> ผมจะไม่กุยโตโอ้โอวดว่ารักษาได้ไม่ได้ไม่ได้ผม<ฮ>ะจะบอกว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรวิทยาศาสตร์ทําให้คนฉลาดขึ้นวิทยาศาสตร์อธิบายถึงกระบวนการต่างๆแต่คุณจะต้องระวังว่าหนึ่งคุณกินงาดําเนี่ยคุณจะต้องบดมันซะก่อนเพราะว่ามันแข็งมากก <ฮะ S 2> ินเข้าไปคุณกินวันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอในห้องน้ําะต้องบดไว้ก่อนบดบด อันที่สองคือต้องทำให้มันสุกสุกก็คือการคั่วหรือการนึ่งการอะไรก็ได้<ะ>แต่ส่วนมากเราจะคั่ว<ะ>แต่เขาก็บอกว่าก่าถั่วจะสุกงาก็ใบงาจะไหม้ได้ง่ายมาก<ะ>อันเล็กแล้วถ้าเกิดมันเป็นสีดำเดี๋ยวคุณไม่รู้เลยว,ว่ามันไหม้หรือเปล่าถ<ะ>้าเกิดมันไหม้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่อง,องสารแทนที่จะเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นสารพิษแทนอันที่สามคือคุณต้องระวังเรื่อง การปนเปื้อนของเชื้อยกตัวอย่างเช่นเชืออ้อราอคุณตินเชื่อไหมคุณเอางามาเก็บไว้นี่นะถ้าคุณคั่วหรือคุณบดมันนะให้มันแตกนะคให้ให้ให้มันเป็นเป็นไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเม็ดงานนะให้เป็นผงนะไม่เกินเจ็ดวันาคุณอคุณได้กลิ่นหืนเลยคุณได้กลิ่นหืนเสร็จคุณได้กลิ่นคุณตรวจเชื้อราได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือกินผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกรัดจากงาดีที่สุดง่ายสุด ก็คุณสรุปเองไม่รู้ไงเอาสิที่อาจารย์พูดมันฟังดูลำบากเหลือเกินผมพยายามพูดจะพูดแบ่ัะนอ่านใจอาจารย์ออะดีเชื่อผมเถอะดีครับดีแต่ก็อย่างที่บอกคุณจะกินคุณก็ต้องเลือกกินดีๆแทนที่จะกินสิ่งที่มันมีมีเยะเขาบอกไม่ควรกินวันหนึ่งเกินสช้อนชา4ี่ช้อนโต๊ะ ก็จะทําให้ท้องเสียได้สี่ช้อนโต๊ะได้สี่ช้อนโต๊ะได้ครับจะกินงาเอางามนคั่วใส่น้าเต้าหู้กินอะไรกินดีมากผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรงาที่มีงาดีมากผมไม่ได้ทําวิจัยขึ้นมาเพื่อผลิตภัณฑ์ของผมอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมทําขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความรู้จากงานวิจัยที่ผมเป็นข้าราชการผมได้รับเงินภาษีไปเรียนหนังสือแล้วก็มาสอนหนังสือให้กับพวกเราก็ต้องการเผยแพร่องค์ความรู้นี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะได้ความรู้มากๆเลยนะอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ ผักสกครูทัชช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายข่าวราดูเวิล์ครับ